สวัสดีค่ะ ทำอยู่คนเดียวมีผู้ใดช่วยเด้ ในการทำคนเดียว ใครจะมาช่วยเหรอคะ ตากผ้าวนไป วันนี้ฟัน วันฝนตกลิ้นจ้ะพี่น้อง ฝนตกลิ้น แสะแสะแน่นอนมื้อนี้เนาะใกล้แล้วสิกระสากแล้วเนาะจ้ะเนาะใกล้สิเข้าสากแล้วคือว่าพากันไปยามกันอยู่เนาะ พี่การไม่ได้ไปยามครับมื้อนี้ฝนตก ปรอยปรอยพะนะ นี่เห็นบ่ตากผ้าตากแพรเสร็จแล้วมื้อนี้ได้ก็เฮ็ดงานบ้านงานเรือนวนไปแต่ละคนมีหน้าที่บ่คือกันนะคะเฮ็ดไปทำไป นี่ล่ะ งานของยายได้ก็เฮ็ดงานบ้านงานเรือนวนไปแต่ละคนมีหน้าที่บ่คือกันนะคะเฮ็ดไปทำไป นี่ล่ะ งานของยายไผดอก ภาษาบ้านเฮายามพี่ยามน้องเนาะบุญยามพี่ยามน้องเนาะจ้า อืม ฝนตกรินก็ต้องตากผ้าในบ้าน นี่ละจ้ายายการ บ่แม่น ครับมื้อนี้ฝนตก ปรอยปรอยพะนะ นี่เห็นบ่ตากผ้าตากแพรเสร็จแล้วมื้อนี้ตกลิ้นแซะแซะอยู่โอ้ย ต้องตากไว้ข้างใน สิเฮ็ดจังซี่ล่ะตลอด บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ สิว่าสำบายบ่แม่นเด้อยู่เฮียน นี่ล่ะชีวิตประจำวันครับมื้อนี้ฝนตก ปรอยปรอยพะนะ นี่เห็นบ่ตากผ้าตากแพรเสร็จแล้วมื้อนี้ ทำอยู่คนเดียวมีผู้ใดช่วยเด้ ในการทำคนเดียว ใครจะมาช่วยเหรอคะสำบายด้วยจ้า ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลย ตากผ้าวนไปจะเอาไปตากข้างนอกครับมื้อนี้ฝนตก ปรอยปรอยพะนะ นี่เห็นบ่ตากผ้าตากแพรเสร็จแล้วมื้อนี้ครับมื้อนี้ฝนตก ปรอยปรอยพะนะ นี่เห็นบ่ตากผ้าตากแพรเสร็จแล้วมื้อนี้มือเสื้อผ้า อันบ่สั่นกะบ่มีหม้องตาก เห็นบ่ฝนตกมันก็สิเหม็นอับเพราะว่าใส่น้ำหอมอย่างดี ไม่ได้ ฝนลงเม็ดปลอยปลอยวันนี้ ซักแล้วก็ต้องตากไว้ในบ้าน น้องยังอาบมื้อนี้ฝนตก ปลอยปลอยพะนะ นี่เห็นบ่ตากผ้าตากแพรเสร็จแล้วมื้อนี้ล่ะ บ่เหม็นดอกบ่อับดอก เดี๋ยวเรียนหลานชาย ตากผ้าตากผ้าแล้วก็ต้องไปถูบ้าน ทำงานวนไปจ้า แน่นอนมื้อนี้เนาะใกล้แล้วสิเข้าสากแล้วเนาะจ้ะเนาะใกล้สิเข้าสากแล้วคือว่าพากันไปยามกันอยู่เนาะ พี่การบ่ได้ไปยาม สิเฮ็ดจังซี่ล่ะตลอด บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ สิว่าสำบายบ่แม่นเด้อยู่เรือน นี่ล่ะชีวิตประจำวันน่ะ เชื่อไปตากข้างนอกก็บ่ไว้ใจฝน ฝนกวาดบ้านถูบ้าน กับข้าวเที่ยงก็แล้วแล้ว อันนี้ก็เหลือกับข้าวแลงจ้ะ คนเป็นแม่บ้าน ชีวิตประจำวัน ทำกับข้าวแล้วก็ต้องมาซักผ้าล่ะ บ่เหม็นดอกบ่อับดอก เดี๋ยวเรียนหลานชาย ทำต่อไป คน พบพ้อกับฉันอีกแล้วยายการคนเดิมคนหนำมุน มื้อนี้สิตากผ้า อากาศแบบ เฮ็ดดีแล้วก็บ่ทันได้แล้วเด้จ้าต้องไปต่ออีก หลายแฮง เวียก สิ กัน ก็สิจั่งซี้ล่ะเฮ็ดอยู่นำบ้าน น้องเฮ็ดหยัง เก่านั่นละ นี่ละงานเวียกงานเรือน คนอยู่บ้าน ล่ะ บ่เหม็นดอกบ่อับดอก เดี๋ยวเรียนหลานชาย เชื่อไปตากข้างนอกก็บ่ไว้ใจฝน ฝนไปดอก ภาษาบ้านเฮายามพี่ยามน้องเนาะบุญยามพี่ยามน้องเนาะจ้า อืม ตกลิ้นแซะแซะอยู่โอ้ย ต้องตากไว้ข้างใน คนเป็นแม่บ้าน ชีวิตประจำวัน ทำกับข้าวแล้วก็ต้องมาซักผ้า สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะตลอด บ่ได้อยู่ซื่อๆเดะ สิว่าสำบายบ่แม่นเดะอยู่เรือน นี่ล่ะชีวิตประจำวันน่ะ ตากผ้าวนไป วันนี้ฟัน วันฝนตกลิ้นจ้ะพี่น้อง ฝนตกลิ้น แซะแซะ สำบายเด้อจ้า ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลย ตากผ้าวนไปจะออกไปตากข้างนอกตกลิ้นแซะแซะอยู่โอ้ย ต้องตากไว้ข้างใน คนเป็นแม่บ้าน ชีวิตประจำวัน ทำกับข้าวแล้วก็ต้องมาซักผ้า สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะตลอด บ่ได้อยู่ซื่อๆเดะ สิว่าสำบายบ่แม่นเดะอยู่เรือน นี่ล่ะชีวิตประจำวันน่ะ เฮ็ดดีแล้วก็บ่ทันได้แล้วเด้จ้าต้องไปต่ออีก หลายแฮง เวียก เฮ็ดดีแล้วก็บ่ทันได้แล้วเด้จ้าต้องไปต่ออีก หลายแฮง เวียก สิไปดอก ภาษาบ้านเฮายามพี่ยามน้องเนาะบุญยามพี่ยามน้องเนาะจ้า อืม แบบนี้คือตากข้างนอกก็ได้ฝนมันมาบ่บอก <laughs> ฝนมาไม่บอก ต้องตากไปในบ้านจ้ะ ฝนตกรินก็ต้องตากผ้าในบ้าน นี่ละจ้า การ บ่แม่น ไม่ได้ ฝนลงเม็ดปลอยปลอยวันนี้ อืม ซักแล้วก็ต้องตากไว้ในบ้านล่ะ บ่เหม็นดอกบ่อับดอก อืม เดี๋ยวเรียนหลานชาย มือเสื้อผ้า อันบ่สั่นกะบ่มีหม้องตาก เห็นบ่ฝนตกมันก็สิเหม็นอับ แต่ว่าใส่น้ำหอมอย่างดี ฝนตกรินก็ต้องตากผ้าในบ้าน นี่ละจ้า การ บ่แม่น คน เสื้อผ้ามันหลายจ้ะ ไปสิซักทุกมื้อก็บ่ไหวดอกมื้อวันเว้นวัน แล้วก็เป็นเฮียนน้ำตาลแบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดทุกมื้อเลยค่ะแบบเนี้ยซักผ้าก็มื้อเว้นมื้อเด้อค่ะ เพราะว่ามันอยู่เฮียนนี่ อยู่กันสี่ล่ะ บ่เหม็นดอกบ่อับดอก อืม เดี๋ยวเรียนหลานชาย แบบนี้คือตากข้างนอกก็ได้ฝนมันมาบ่บอก <laughs> ฝนมาไม่บอก ต้องตากไปในบ้านจ้ะ เชื่อไปตากข้างนอกก็บ่ไว้ใจฝน ฝนสำบายเลยจ้ะ ไม่ได้สบายอย่างที่คิดเลย ตากผ้าวนไปจะเอาไปตากข้างนอกไม่ใช่ดอก ภาษาบ้านเฮายามพี่ยามน้องเนาะบุญยามพี่ยามน้องเนาะจ้า อืม สวัสดีค่ะ ฝนตกรินก็ต้อง